บอกท่านมาไม่เหมือนซะ
สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในรถน้องมะนาวครับ นี่เสี่ยบอย
รกรกรก
อันนี้มันคือสั่นแท้
ฮะ
สั่งเอาบ่
บ่ได้สั่งแล้วก็ โทรไปเขาก็เฮ็ดให้เลยสี่ร้อยห้าสิบ
เออสั่น แนวง่ายดี
มันก็ยาวนี่แหละที่เหลือเขาก็ตัดมาใส่มุ้งขา
บ่อันนี้นะ
นั่นแหละ
หูมันนะตัวปกติมันต้องยาวทันทีเด้
สั่งเขาเอาเด้
บ่
เงามันมองบ่ค่อยเห็นไหม
เออ
โอ้ยกระตุดดินทรายอีกแท้งานนี่
ไหน
ว้ายหวังเท่แล้ว
เอา
หน่อย
ผู้ใดโทรมาวะ ใส่เหรอโทรศัพท์ ฮัลโหลครับ อยู่ประโคนชัย เดี๋ยวเขียว มานวะ
ครับ สี่ ห้า
อ่า
แปด เก้า สิบ เอ็ด สอง สามสี่ห้า
โอ้กว่าสิฮอดคำกะยี่สิบ
ได้
เย้
แจ๋ว สู่เขาว่าได้ไหม อู้เราขับแห้งอีหลี
โอ้จวดคือเขาเลย
โอ้ยอย่าไปจวดขึ้นเขา
<laughs>
โทรมาหาภาษาแสงเนี่ย
ผู้สาว เสี่ยบอยมีกิ๊กครับ ขันเมียได้เบิ่งกะนี่ครับ มีกิ๊กครับกิ๊กโทรมาหาครับ
เอาเอาอะไร นี่ละหัวมันสิแตกกันแล้วนี่ล่ะแองกระบงสมืออยู่
<laughs> โอ้มือเตือบบ้านกวดฝนตกแห้งเลย
มันตกแต่บ้านกวดเว้ยแถวบ้านเฮามันบ่ตกหรอก
ตก บักเตยโทรมาอยู่สายสีมามันตกอยู่ตกอย่างแห้ง
โอ้ยเฝ้าใส่แต่บอกแม็กเอ้ย มันพ่อไปจอดแล้วล่ะคันนี้นี่
มันนั่นเต็มเลย
เพราะว่านั่นเต็ม
<laughs> กระบะใหญ่ครับเสี่ยบอยว่ากระบะใหญ่เว้ยนั่นเต็ม ไปต่อคิวอะพุ่นละครับนอนถ่า
ว่านเนาะดินมันแข็งๆเนาะทั้งคนเนาะชั่วโมงนึงมันก็มาเต็มคันนี้บ่
เออ ม่วงน้อยคอยรัก
โอ้แห้งอีหลี สมซื่อเขาอีหลีล่ะ แห้ง ขึ้นคอนกรีตได้นี่เอาสั่นแป๊ดแนมเบิ่งมาแต่หมองเท่นี่แต่ว่าไงงุ่มบ่
แอร์เย็นดีแต่ว่า
เย็นกว่าแต่เก่าบ่
เย็นกว่าเก่าอยู่
แต่ตอนนี้
มันเป็นน้ำอากาศน้ำมัง
บ่มัน ไปจูนนั่นมัน
เย็นอย่างมัน
เฮ็ดอันจิตเชื่อมา
นั่นนั่นนั่น เอ้ยมันสิของกันเนี่ยมันนะ
ห่วยห่วยจานแม็ก เอ๊ะ
กระจกมันสิของกันเนี่ยนี่ ครับก็สวัสดีครับอยู่กับผมหกล้อดามกรีนครับ วันนี้ก็มาถ่ายทีมงานเสียสนทนเยอะ <laughs> หมู่บ้านหมู่บ้านจกหมู่บ้านจกฟังพุ่นดิ
แล้วมาอย่างไรถึกอ่ะ จะฟังคุณแล้วก็ ยังมาเศร้ามากกับเก็บงานแล้วก็มา
เขาหลอกที่หยังว่าหลอกทำนี่ปะ อ๋อ
มันขุดมันขุดว่าไร ก็อยากลอกรถกันนี่อยู่
โอ้ย น่าสิจกลงลึกๆจักหน่อย
มันขุดว่าได้ก็เบิ่งว่านั่นน่ะ
มันเขาอยู่นั่นน่ะ
โอ้เขายังไปเบิ่งคุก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 อยู่ มันต้องใส่ฟันอันนี่ไหมฟัน แม่นฟันปีศาจอันแบนๆน่ะไหม
แหลมๆ อืม
ฟันเขาหลอกหน้ามันจะหลอกหน้างาม แต่ว่าคันฟันแหลมๆนี่เอ้ยปีศาจนะครับ
แห้งบ่คะนี่
บ่เฮี้ยงบันไดแล้ว
แห้งว่าบ่แห้งตะกี้แห้งกูหมูนี่
เฮี้ยงบ่ได้
เป็นน้ำไปเฮ็ดสีมาหรือเปล่ามันเซาแห้ง
มันเป็นน้ำเฮ็ดสีแล้วมันเลยเศร้าแห้ง
เออตะกี้อีสมแห้งไงอีสม
กี่ก็ว่าแห้งกว่าหมู่แล้วเด็ก
หัวใจนักสู้
คันนี้ไซเลีย
เอาเจ้าก่อนหรือผู้ใดก่อนนี่
ต่อ ต่อแม็กซ์จวดนี่แหละ แล้วก็ม่วงหน่อยต่อ
อันนี้ก็รถตะตุงทุ่งแรง นึกว่าจะเต็มละ
เต็มหยังว่าท่านเด็กพ่อเคืองอยู่
นอนบอดิ
นอนบ่
นี่ครับที่นอนเสี่ยบอยครับ
โอ้ย เห็นนอนบอน้ำเขาเนี่ยเขาไล่นี้เหรอ
เป็นยัง มีอะไรนี้ละ
ก็ฟังกันได้ ไอ้สองคันนี้เขาเลยเขาไล่นี้แล้วเขาไล่ ทีมงานแล้ว
นี่อะไรเนาะ
งานมันอันนี้งานรถมันเรียนไกลแล้วงานหมอมันรถถากันรถมันหลายคันเนาะต้องหกเจ็ดคันเนาะ
อ๋อ
อยู่นี่มันไม่มีรถเด็ก
เออเอาเขาเรียนงานเมาอยู่บ่นั่น
เลยงานหมอ ท่านแล้วไงเหรอ สองหมื่นสามหมื่นคน
เอาใส่ได้ใส่ไปนี่
อืม
คือมาจอดเทียบเขาคือสิ
เอาไปจอดเทียบถาไส้เนี่ย ใส่ตะกันชนเลยก็รอแล้วเราเสร็จอ่ะ
หนุ่มดีบ่บ่นี่
โอ้ยสวนนี่ว่าไรมันสิมีร้านนี่ยังก็ร้านอ้วนบ่
อันใด อยู่ไหน
ที่บักท่งเฮ็ดมาไหมที่มันกวดไหมมันสิบานๆออกคือจังบ่รถซิ่งไหม
อ๋อ
อู้มันนั่งดีคือไปนั่งมันแล้วมันนั่งดี
โอ้ยให้เขาเฮ็ดไม่ให้ไม่บ่ได้ติ
ให้มันขาดมันจะได้มันสิขาดเอาไม่เอามีดมาปาดปาดขาดวะ
นี่ล่ะนั่งสิละขาด
แม่นเหรอ
เออ ของข่อยบ่ขาดจักเที่ยเอาเอาบ่ห้อง
ขาด
บ่ขาด
บ่ขาด
ทางสิแม่นว่ากระดุมกางเกงยีนบ่ทางทางกระเป๋ามันสิมักสิเกาะมักหยังขาดถูขาด
แมน แมน มื่นกับสีเหลือสี่ขั้น
เฮ็ดหยังนี่เฮ็ดหยัง ฮะ
มื่นกับสีเหลือสี่ขั้น
เอาคือเหลือสี่คัน
อันนี้ก็บ่มา น้ำเงินของหันนี่ก็บ่มา
เหลือเท่าไหร่รถบริษัทเอ้คันนี้
เออแล้วก็ นี่คันชมพู่นั่น
อ๋อ สี่
สี่หรือสี่
นี่ครับแชทกับเมียหน่อยครับ
ห้ามเอาอะไรต่อ โอ้ ดีละหัวแตกที่มาแตกมือดีละ
บรรยากาศกำลังดีครับบนฟ้ามืดตึ๊บ บ้านกวดตกแล้วครับ
เมื่อวานเราไปหาเติมน้ำมันน้ำมูเขาแต่
ฮะ
แต่สุนขี่รถเมาะขี่รถหนี
มื่อนี้เต็มมั้
เติมอยู่สองแกลลอน
จัดเต็มเลย
เต็มเลยสองแกลลอน
โอ้มาแล้วเว้ยกำลังว่าสิแกล้งจักหน่อยไหมว่าสิแกล้งไปปล่อยลมจักหน่อย
มาแล้วไปงานศพเราอะ
เอาไอ้ทอ ฟูโซก็ได้เอาออก
มันขาด ว่าท่านได้ไปใส่แฝดซี่อยู่เด้อ มาซื้อแฝดซี่มาพร้อมกันกับตัวนี้แหละ
อ๋อ
ตัวนี้แฝดหาตอนนั้นแฝดซี่ แต่ตอนนั้นแปดนิ้วมั้ง
อันนี้เท่าไหร่เจ็ด
เจ็ดหรือหกไม่รู้หรอก เจ็ดมั้ง
เอ๊ะหกมันต้องน้อยกว่านี้
หกของของของยานโอหก
อืม
แฝดหกหกนิ้ว อันนี้มันน่าจะ หอดแปดวะมันก็น้อยแต่
ประมาณไหนล่ะแปด
มันตะลูกตะเกาอย่างตัวนี้เครียด ยังไงไอ้จะได้เที่ยววะ
มันเก่าอยู่ใจเย็นๆ
โอ้ยมัวตะเกาเลยนี่สิ
มวยเทียนเนาะ
เออนะเออตักไม่ต้องตักเต็มกี้หรอกตักทีละ
<laughs>
สองซ้อนละเครียดมันก็สิเต็มไว้
ใส่สองปัวก็ไปแล้วเพียง
เออไม่ต้องตักเอาดินตักเอาต้นยางสั่นละ
<laughs>
มันก็บ่หนัก
ซ้ำเก่าเอาหยาแล้วเนาะมันบางโพดเนาะ
มันบางโพดมันเนาะมันก็สิโทษมันบางให้ลอกหนาอยู่แต่ว่า
บ่
มันโค้งเฮ็ดบ่ได้ แต่เบิ่งเด้อแต่เบิ่งเด้อเดี๋ยวมา ขึ้นแน่นอนแล้วรถคันนี้
ปิดครับปิด
ล็อก
ไหนล็อกมึงไหนวะ
เออนั่นละนั่นละเออละมันลงเออ
ล็อกก่อนครับล็อกเลยครับไม่ให้ขึ้นครับ <laughs>
จะได้ก็ต้องมาแน่นอนแหละ
ไม่ให้ดำกลีนขึ้นครับ
แต่เบิ่งเด้อ
ล็อกเลย
รถไปเลย
เอาไปอาลาด
ไป ไปอัดลาดมา
อาลาดกาฬสินธุ์แล้วบัดนี้
เฝ้าไปใส่ไป
ข่อยก็เฝ้าคือกันแต่ข่อยบ่ไป <laughs> เอาไปอีหลีวะบ่ไปทายหม่องเท
ไปดี แม่นวะ
น่าจะ
ไปบ่
ไป
เอ้าไอ้ผดไปแล้วเอาคุณนี่คุณนิ่นก็ไปแล้วเอ้า
ไปแล้วครับอาดลาด จอดให้ข่อยลงเลยเด้อ
ลาดลาดลาด เมื่อเรียนอยุ่นี่ก็ก็เรียนสบายอยู่เลย
เออ
แต่ญี่ปุ่นจังน้อยก็ได้กลับไปเรียนงานลำบากแล้ว
เนี่ยงานยัง
ไกลเนาะ
อยู่ไสไก่เดี๋ยวนี้
เอาจากเราหอไปลุงสิบสามอะไรดิ มือหนึ่งเนี่ยพ่อสิบห้าเที่ยววะ
โอ้ โอ้ยสำนันก็เอาเถอะ สิบห้าก็อยู่ได้แล้ว
น้ำมันพันนู่นนี่
เออ
มือละพันหมดแล้วน้ำมัน
งานเหมาแม่นติแม่นเหมางานเที่ยว
พอแล้ว งานเที่ยว
อ๋อ
ร้อยสามสิบเรือร้อย
เอาเขาบ่เลงนะ
เขาก็ถามว่าเล็งว่าเขาก็เล็งอยู่
บ่แม่นอันเขาสิ
สีอีสานมากนี่แหละเดือนนี้แหละยี่แปดนี่แหละ
เออ
มันถมไก่เต็มแล้ว
บ่
เออมันมันไก่เครื่องแล้ว
ใกล้เต็มแล้วใกล้ใกล้สิได้
ไก่เต็มแล้ว
แต่เล่นแต่แล้วหมอลำ
ความมันปูออกมาแล้ว ปู นี่ออกมาแล้ว โอ้ยเนาะ ยำไหนเต็มเนาะลูกพี่เนาะ
ไปเอาผัวไปขุดซอยมันไป
นี่ตัวนี่สุดสุดนี่ตัวนี่ไม่สุดยอดว่าเออเดี๋ยวกูจะเอาเปมาผูกนอนเลย
<laughs>
ถ้าอาจารย์ก๊อฟนี่เชื่ออยู่ตักเร็วถ่ายคลิปนี่แต่เอาเปมาผูกนอนเลย
โอ้โห ทีมงานหน้าลีด
คันนี้นี่ ไปพบพ่อปีไป
ไหน
คือเคาะปัน เคาะสา
เอาแม่นบ่นี่
ฮะ
แม่นบ่นี่มันเต็มไปอ่ะ
เต็มแล้ว
<laughs> เต็มเต็มบ่เต็มหรอกไปอย่างเดียวครับได้เที่ยวคือกันล่ะได้ตัวคือกันครับ
เต็มก็เต็มละไปก่อนละ ขายแต่หยาก็ได้เงินเลย
นี่ครับตักหญ้าไปขายครับ
คันตกแรงนี่ตกนี่มื้ออื่นนี่
โอเคครับ ก็จะกลับแล้ว เดี๋ยวถ่ายรูปน้องมะนาวสวยๆก่อน ใส่รูปหน้าปก อ๋อเอาฟังนี่ฟังนี่เห็นทอน้ำ ไป โอเคครับผมก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องหมูน้อยร้อยท่อด้วยนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผม นั่งรถเล่นกับเสี่ยบอยแป๊บหนึ่งครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ